สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ บ่าวดำครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวครับ เขาจะได้เกี่ยวข้าวละพุ้น มันเป็นเกี่ยวอยู่มันบ่ เด้ โอ้ เพิ่นลงอยู่ตัวนี้ เพี้ยนี่ เด้ งามอยู่ครับ งามอยู่ ฮวงเพิ่น เลาะลงไป เม็ดงามดีอยู่ ข้าวแดง โอ้ เพิ่นเกี่ยวอยู่ลุ่มพุ้นครับ โอ้ ไปยัง เพิ่นแล้วแล้วครับ นาพันเพิ่น <laughs> เกี่ยวแล้วแล้ว ไปแล้วครับ เริ่มเหลืองหลายแล้ว น่าจะหลังสงกรานต์ครับ พวกนี้ แล้วแล้วครับ ไฮ่นี่ มาพันเพิ่นครับ เกี่ยวให้หลุบก่อนพุ้น แล้วแล้วครับ ไป เกี่ยว เอาเลยนะ เดี๋ยวอยู่นี่ดูครับ จะพาไปขายข้าวครับพี่น้อง ไปครับ ได้อุ้มหนึ่งแล้วไปขายกันครับ ไปครับ เดินทางไปสู่ร้านขายข้าวครับ สิได้เท่าใด ได้ขึ้นบ่ครับ ไป รอลุ้นกันครับ จักบาทอยู่เนาะข้าวนี่ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว รอดูราคาข้าวครับ จะได้จักบาทบุนี่ โอ้ย ว่างๆ อยู่ตัวนี้ เร็วเลยตัวนี้ ไป โอ้ ข้าวหลายเนาะ ไปครับ ไป เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ 5605 ลองเบิ่งนะครับ 5605 พร้อมกับรถ พร้อมกับคน เอา เรียบร้อยได้แล้วครับ ไปเทมันนี่ ลงครับ หาหม่องลง เอาบ่ต้องลงครับ เทเอาเลย เทดำเอาเลยครับ นี่ได้หม่องลงแล้ว ลงตรงนี้ครับ
นิดเดียว นิดเดียว ครับ
เฟอร์พามาครับ โชเฟอร์พามา ดำมาเลยครับ โอ้ ดำลงแล้วครับ ประตูเปิดออกมาเลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ไปชั่งครับวันนี้ เหลือ 4635 ครับ จาก 5604 เหลือ 4635 ได้แล้วครับ รอรับตังค์ครับ ได้ยังโล
เดี๋ยวรอ
รอ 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 รอ
4695
จาก 5604 ค่าข้าว 9 บาทครับ โอ้ มีแฮงเฮ็ดนาอยู่ครับ <laughs> จากนั้น 5 บาท 80 รอครับ รอ ไป กิโล
ได้ 970 โล
โอ้ย มาหาเลยเกิน ไปครับ ไป
นับ นับ
เพิ่นเกี่ยวต่ออีกครับ ไป เฮาเข้าไปเบิ่ง เอาราคาไปนางเบิ่งกัน สิได้จักบาทบุนี่ ได้ครับพี่น้อง อู้ เถียงนาเฮา เฮาได้ย่างบ่ ทางรถเฮาอ้อมหนองครับ
มาเนี่ย
วินเถอะ
จักไร่
บ่ฮอดไร่ได้ 800 โล ได้ 900
2 ไร่พุ่น จักไร่เนี่ยพ่อฮอดไร่ปะ ไร่เดียวนะ
โดนเขาจับอันเนี่ย GPS มาทั้งหมดมันน่ะ
ได้ 9 บาทแล้วอ่ะ
ได้ 9 บาทถ้วน
ปกติ
5 ไร่ก็สองงานหรือสามงาน
บ่ อันเฉพาะไร่เดียวนี่นะ
ยังไร่เดียวพอบ่ฮู้
ได้เก้า ได้เกือบตันอยู่ตันเนี่ย
ได้เกือบตันนึงว่ะ เอ้า
ฮอดสองหรอก
อ๋อ เฮ็ดนาละได้เงินล่ะ
ได้เงินแล้ว
ยังบ่ได้ทุน
<laughs>
แล้วมาก็แค่ไร่เดียว
ไร่เดียวนึง
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าปีนี้น่ะ ถือว่าน่ะยิ้มได้อยู่ดอกเกษตรกร บ่แม่นสาวเสริมเด้ หมายถึงว่าอันนี้เขาเฮ็ดนาแค่นี้ เพราะที่จริงเว้ากันไว้ว่าจะบ่ขายข้าวแม่นบ่พี่น้อง ก็ว่าจะบ่ขาย เพราะว่าข้าวเฮามันบ่พอขัวเนาะ ปีนี้ก็บ่กุ้มแหม ทั้งไก่ทั้งข้าวขัวทั้งคนกินน่ะค่ะ ขัวข้าว ข้าวขัวขายพี่น้องน่ะ เกือบบ่กุ้มปีนี้น่ะ เอานำแม่ย่าไปประมาณจักอันหยังก็เกือบ 40 กว่าสอบบะบำเนาะ ก็ยังจะหมดละค่ะ เอาไปขัวข้าว ข้าวใหม่ บัดนี้ว่ามื้อนี้ข้าวมันขึ้นราคาขึ้นมา ข้าวแดงเพิ่นก็ให้ราคา 9 บาทอยู่เนาะ ก็เลยว่าเอาขายก่อนจักอุ้มหนึ่ง ที่เหลืออยู่ประมาณ 4 ไร่ ปะเนี่ย ดูดไปละประมาณไร่หนึ่งเนาะค่ะ ที่เหลืออยู่ก็ประมาณ 4 ไร่ กะลองเบิ่งกันว่าจะได้จักอุ้ม เพราะว่าเว้ากันแล้วว่าจะบ่ขาย เอาไว้ไปตาก ไปเฮ็ดข้าวคั่วดีกว่า เพราะว่าคันซื้อข้าวมาอันคั่ว มันบ่คุ้มเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาคั่วเองขายเองเด้พี่น้อง ถ้าไปซื้อข้าวเป็นหมื่นมาคั่วขายน่ะ รู้สึกว่ามันก็บ่คุ้ม ก็พากันจดไว้อยู่บัญชีงะ บัญชีนาปังน่ะ นับกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นเจ้เด้อมื้อนี้ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว อันนี้คือมีแปดหนึ่งเถอะ
870 8730
โอ้ มันบ่ได้ฮอดอันนั้นเด้ติ
แม่น
บ่ได้ฮอดตันเด้ติ โอ้
แม่น
ข้อยก็ไปเบิ่งเก้า ข้อยว่ามันตันหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด 8,700
นี่ว่าคน
เอา เพิ่นบ่ได้หักค่าหยังเพิ่นบ่เนี่ย
เออ
ฝ่ายบัญชีพี่น้อง ฝ่ายบัญชี ฝ่ายบัญชีเฮ็ดนาปังเด้อค่ะ เบิ่งค่าพันธุ์ข้าว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิหมดเท่าใด ค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ย ลองเบิ่งปุ๊บ ทุกค่าเลยดินี่ ค่าดูดรวมไปพร้อมโลด เด้ เขาตีไป 15,000 จังว่า 14,650 ขนาดว่าข้าวเป็นราคาเด้พี่น้อง ปีนี้นะ ที่เหลืองบประมาณในการทำนานะคะ
ได้
15,000 โลด
15,000
300 300 กับเทื่อซื้อน้ำมันเทื่อละ 100 200 หั่นก็พอดี ประมาณ 15,000 พี่น้อง 15,000 เลยแหละ รวมหมด พันธุ์ข้าวปลูก ปุ๋ย น้ำมัน ค่าดูดน้ำใส่ แล้วก็อีหยังอีกล่ะ อุปกรณ์บ่มีดอกเนาะ แล้วก็ค่าดูดข้าว ขนาดบ่ได้เสียเงินค่าหยังก็
ค่าตี
ค่าตีนาดิเนี่ย ค่าจริง ค่าตีนานี่เพิ่นเอาไร่ละเท่าใดซุมื้อนี้
400 มาตีซิ
500 กับ 6 6 5 30 อีก 3,000 ปีนี้บ่ตี เพราะปู่เราอันหว่านเลยเนาะค่ะ 15,000 พี่น้อง ได้เงินคืนมาจากเท่าใดก็เถอะ
8,000 ละ
8,000 ละเอา เหลืออีกเจ็ด <laughs> เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดปีนี้ข้าวราคาดีนะเนี่ยนะ ขนาดว่าข้าวเนี่ยราคาดี แต่ว่าไอ้พูดถึงว่าข้าวก็ถือว่างามเด้เนี่ย ข้าวก็ถือว่างาม ว่าสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้าวซุมนี้จักบึดก่อนนะ ตั้งแต่เฮาเริ่มต้นที่เฮาเฮ็ดมาน่ะเนาะ
แม่น
ว่ามันเป็นจังใดแล้วเฮาค่อยมากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้อง นี่ล่ะ ไปเบิ่งข้าวจักบึดดูค่ะ สาวเสริมกะ ส่วนหลายมีแต่พ่อปู่เนาะค่ะ เพิ่นนั่นเป็นผู้เบิ่งดูแล อันนี้สาวเสริมก็มาอยู่เรื่อย ก็มาเบิ่งแน่ แต่ว่าก็งามอยู่เด้ นาบ่ทางนี่บ่ได้ไถเด้พี่น้อง เกี่ยวข้าวนาปังออกแล้วเพิ่นก็เป่งน้ำข้าวมาไว้ แล้วก็หว่านเลยเนาะ ไปเบิ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> คุณเงียนอะไรอ่ะ ไปแล้วคุณ ไปใส่มึงดูลูก ไอ้ สิงโตออกล่าแล้ว
ดูดไฮ่เดียว
ดูดไฮ่เดียวครับ
ประมาณไร่หนึ่ง ที่เหลือยอดอะไรก็ไปในปั๊ม เอาผักหนอกก็เนี่ย
ประมาณ 4 ไร่ป่ะ
ประมาณ 4 ไร่ เพราะว่านะ นาทั้งหมดตรงนี้น่ะมัน 6 ไร่ 1 งานเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดตรงนี้นี่
ตรงนี้อีกเด้
ไฮ่เดียวบ่ ตรงนั้นบ่ได้รวม
บ่รวม
เนี่ย ไฮ่นี่ก็สิประมาณ 2 งานบ่ เด้พี่น้องดูเบิ่งอันน่ะค่ะ นี่ล่ะ ไปเบิ่งอันอาทิตย์หน้า อาจจะได้เกี่ยวกันสงกรานต์
ไป
นาบ่ได้ไถไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวบ่ไถ หว่านรถ
ก็ไม่น่าเลยจะอุ้มพุ้นนี่ดูดมื้อนี่หอมนี่ หอบไปงัวเนี่ย
นี่ก็ดึงมันลงมาลุ่มนี้
จักหน่อยก็ได้ตีดินอีกแล้วพี่น้องสาวนะ แล้วนะนี่ตอกเฟืองยังบ่ได้หันแห้งอยู่ เริ่มตีดินอีกละ
บดดิน
ตีดินบัดนี้เฮ็ดนาโยนบัดนาปีน่ะ ทางพี่เฮ็ดนาสองฤดูเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดสามฤดู เด้ หม่องห่างกับห่าง
เขาหว่านแห้งเลยเนาะ
เพราะว่าเขาหว่านแห้ง เขาบ่ได้หว่านนั่นละ อีกอย่างกันหยังก็บ่ได้ไถนา
เขาบ่ได้เตรียมคัก เขามาจับจูดรถเนาะ <laughs> คันเขาก็บ่ได้เตรียมไว้ว่าจะบ่ได้เฮ็ด
เด้ โอ้ บ่ได้เอาน้ำอ้อยมันบ่นี่
บ่พอแล้วเด้ เหลืองตึงแล้วเด้
โอ้ หญ้าหลายอยู่ต้นเนี่ย หญ้าไข่เขียด
นี่เห็นบ่ หม่องเหลืองก็เหลืองแล้วเด้ เห็นบ่
ก็ถือว่าเพียงอยู่เนาะเด้
เพียง เบิ่งหัวเพิ่นพุ่น
พันธุ์อันนี้ก็บ่ได้เอาพันธุ์ไว้นั่นแหละพี่น้อง พันธุ์เป็นอันนี้ ข้าวพันธุ์นี่เพิ่นจะตีราคาให้ถูกกว่า
ถูกกว่า
ถูกกว่าข้าวขาว
เดี๋ยวเพิ่นก็
ไอ้นี่บ่ปานใดเนาะนี่บอมเนาะ
แม่น
คือว่าหญ้าหลายอยู่
พุ่นให้ลุ่มพุ่น
ถ้าแม่นเฮามีรถไถเองก็สิไคอยู่ พอให้ดูดไปปีละหน่อยเฮาก็ ยังก็เพิ่นเอิ้นไถละกะ เปลี่ยนมาไว้เพิ่นไถนาเอาเนาะ เพิ่นว่าบ่
เดี๋ยวมันเหลืองแน่แล้ว เห็นบ่ เหลืองหลายแล้ว
อันนี้เพิ่นปรับนาลง เพิ่นก็ต่ำกว่านาเฮา นาเฮาก็เลยเปลืองค่าน้ำมันหลายขึ้น เวลาเฮ็ดนาปัง เพราะว่าอันนี้ก็ มันโนนกว่าหมู่เนาะ เด้ เห็นบ่พี่น้อง ไฮ่งามก็งามอยู่บัดนี้
เห็นบ่
ไฮ่งามก็งามอยู่ อันนี้ก็เป็นฝีมือของป้าปูนั่นล่ะค่ะ ว่าเป็นคนดูแลส่วนหลายน่ะ แต่ว่าหมอสาวเสริมนี่ก็ถือว่าเป็นว่าเฮ็ดนา เพราะว่าอันทุกอย่างเขาบ่ได้ใช้เงินเซ็นเนาะ เขาลงทุนเงินสดหมดเด้พี่น้อง
นี่เห็นบ่ เหลืองหลายเลย เห็นบ่ เนี่ย แล้วเบิ่งเม็ดด้วยน่ะ ตึงดีดิ
งามอยู่เนี่ย อันคือไฮ่นี่ก็จบอยู่เนี่ยพี่น้อง
พุ่นเด้ น้องลุ่ม
แต่ว่าก็ขายไปหมดอยู่ไป ย่างไปเบิ่งเอา
นี่ดิ
นี่ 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 จบอยู่นี่
จบงามเห็นบ่
ไฮ่เดียวไฮ่เถิงนั่นล่ะ ไฮ่เถิงสิขี้ร้ายกว่าหมู่เนาะบอมเนาะ
แม่น นี่ โอ้ งาม
นี่ซุมนี่งามอยู่ เว้าก็เว้าได้ พันธุ์นี่ถือว่าฮวงบ่ดกนี่ ขนาดว่าข้าวงามได้เนาะบอมว่านะ
แม่น
ฮวงบ่ยาว
เดี๋ยวเบิ่งดูเนี่ย
บ่ งาม แต่ว่าสำหรับมันเป็นข้าวแดงน่ะ มันฮวงบ่ยาว อีหลี เนี่ย มาเบิ่งน่ะ เห็นบ่ มันฮวงมันบ่ยาวปานใด บ่คือข้าวขาวตัวที่มันตรงๆ ที่เฮาอ่อนซ้อนน่ะ
เนี่ย เห็นบ่ มันเหลืองหลายเลย เห็นบ่ เหลืองเหลือง
โอ้ แต่ว่าพันธุ์นี่ดีแน่เด้อ สังเกตเบิ่งบ่ค่อยมีข้าวปนเนาะ
หนัก น้ำหนักเยอะหน่อยๆ หนัก
แต่ว่าน้ำหนักดีซั่น
หนักดี
เพิ่นว่าอันอีก 300 กิโลน่ะ ตันหนึ่งน่ะพี่น้อง อีกนิดเดียวบ่มาสวยเอา <laughs> บ่มาสวยเอามาแก่ๆ นี่เว้ย ขึ้นใส่ โอ้ยค่ะ สุดพุ่น สิ 4 ไร่เนาะ
ประมาณ
4 ไร่ เพราะว่าตานาแบบจังซี้ค่ะพี่น้อง เบี้ยวไปเบี้ยวมา เบี้ยวไปเบี้ยวมา แว่งนั่นแว่งนี่ ถามว่านาตานาเพิ่นจังซี้นางามดี แต่ว่าตอนเพิ่นเป็นมูลกันน่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นแบ่งกันจังใดเนาะ คือจังผู้นี้ก็เกินมาจังซี้ คือจังผู้นี้ก็ลุบเข้าไป
เดี๋ยวเขาก็ลุบออกมาพุ่นของเพิ่น
แล้วบัดนี้บางที่ของเขาก็พุ้นอะ
<laughs>
ต้องลงออกไปพุ้นอีก
นี่ โอ้ นี่งาม
สามไฮ่นั่นจะถือว่าไฮ่ใหญ่เนาะบ่
ไฮ่สาว ได้เข้านำไฮ่ลุ่ม นี่นะเธอเบิ่งดู
พวกนี้จะแคบนี่
สวน
เป็นที่เป็นทางเรียบร้อยแล้วค่ะ พวกนี้เป็นใบเรียบร้อยหมด นี่ละ ท่งนี่ละ เพื่อไม่ได้เสียหมุน ถ้าแม่นบ่หาเงินหาคำได้ก็ถิ่มละล่าเนาะ
ถิ่มละล่าครับ เสียดายนะ
อันนี้อีว่าเสริมไปอันไถให้แม่ย่าว่าหั่นล่ะค่ะ
เธอเอาหอบเฟืองออกเลย ติ่งเขา โอ้ นี่แฮงงาม
เฮ็ดไว้ในหูดำ บ่ได้ว่าของสาวเสริมได้ของในหูดำ เพราะทางลุ่มคืออ่อนกว่าล่ะ
ให้ว่ามันลื่น เนาะ จะพร้อมจังหน่อยโซจีกันนะ เอาเฟืองออก
พอเราบ่ได้ใส่น้ำอีกแล้วมันบ่เนี่ย
พอแล้วเด้ มันตึงแล้วเด้ เนี่ยมันตึงเลยมัน เม็ดเริ่ม
ตึงแล้วล่ะจ้ะ
เหลืองแล้ว
ซุมนั้นมันก็เขียวไว้กดว่าน่ะเนาะ จบอยู่ จบอัน จบซุมนี่เนี่ย จบโซ อันซนนี่เนี่ย เข้าจบอยู่เนี่ยค่ะพี่น้อง สมรุ่นกันเหลือไปแล้วก็สิบ่เท่าใด สาวเสริมว่าเนี่ย ซนแคบนี่นะเนี่ย บำเนี่ย โอเคอยู่เนี่ยเนาะ
แม่น
ข้าวแดงค่ะ เดี๋ยว ปีหน้าปีฮื้อก็ค่อยแก้มือใหม่ เพราะว่าปีนี้แบบ
จับจุด
เฮ็ดแบบกะทันหันเนาะค่ะ ก็ถือว่าลองเบิ่ง กะคันดูดไฮ่นั่นได้อัน หมาหลักก็เหลืออยู่ 5,000 เนาะ เอา ตีไปว่าเหลืออยู่ 5,000 ก็สิได้ทุนคืนบัดนี้ <laughs> ลุ้นแต่ลูกทุนนี่บ่ นาผู้อื่นบ่ได้หลายแสนปีนี้ เพราะว่าข้าวดีพี่น้อง ราคาข้าวดีบ่ตกเลย บางไอเดือนที่แล้วนี่ราคา 10 บาทพุ้นเด้ 10 บาทกว่าเนาะ 10 บาทจุด 10 กว่าพุ้นนะพี่น้อง เนี่ยมาเดือนนี้ก็ลงมาแน่ มื้อนี้ที่จริงเพิ่นจะลง ข้าวแดงเพิ่นจะลงให้อีกเด้น่ะ เพิ่นบอกว่ารับรถสาวเสริมเป็นรถสุดท้ายได้ 9 บาท
เพราะว่าเพิ่นเซาเอาแล้ว เต็ม
เพิ่นจะลงอีก 50 สตางค์ เหลือ 8 บาท 50 เพราะว่าเพิ่นจะบ่เอาข้าวแดง ข้าวแดงนี่ปกติค่ะเป็นนาปังเพิ่นก็เขาบ่ค่อยใส่กันเนาะค่ะ ส่วนหลายคนจะใส่เป็นข้าวขาวหลายกว่าพี่น้อง ได้โชคดีไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพลี้ยบ่ลงอีกนาเฮาเนี่ยค่ะ นี่แหละเด้อค่ะ รอลุ้นต่อไป นา 5 ไร่ 2 งานเนาะค่ะ ที่จริงนา 6 ไร่ 1 งาน แต่ว่าบ่เฮ็ดไปก็นั่นล่ะ เหลือห้า เพิ่นวัดอีหยังก็เขาเอิ้นน่ะ
โดรน
บ่ GP หยังก็
GPS
GPS แล้วเนาะค่ะ เวลาดูดออกมาก็จะได้จ่ายเงินเพิ่นตามนั่นเลย 5 ไร่ 5 ไร่กว่าๆ สิได้เงินจักบาทพี่น้อง หาเบิ่งพุ้นละ อีกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพามาดูดอยู่ดอกพุ้นน่ะ หมดท่งพุ้นละบัดเนี่ย ดูดพร้อมกันหมด เหลือแต่ท่งเฮาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มันเกี่ยวเบิดล่ะ
เกี่ยวเบิดพุ้น
เพราะว่าของเฮามันทีแรกตั้งแต่ว่าจะบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดก่อนเฮาบักหลายมื้อ
แม่นว่าจะให้แม่นาเฮ็ดบัดนี้ เว้าไปเว้ามาแล้วก็เลย เอ้า เฮ็ดเองดอก เพราะว่าสาวเสริมได้ ย่านได้ซื้อข้าวคั่วขาย เพราะว่าสาวเสริมเฮ็ดข้าวคั่วส่งพี่น้องเนี่ยก็เป็นข้าวที่เฮาปลูกเองนะคะ เพราะว่าจะมีนาท่งนี้ แล้วก็นาปัง แล้วก็นาปีเนาะ นาปีเฮาก็เฮ็ดอีกสองท่งค่ะ นาปังสองท่ง นาปีสองท่ง
ปีนี้จะได้อีก
ปีนี้อาจจะท่งหนึ่งตรงที่บ้านสวนเฮานั่นแหละ เพราะว่าบ่มีงัวแล้วก็อาจจะเฮ็ดนาพร้อมค่ะ ได้เติมกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้มา นั่นล่ะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแล้วก็อัปเดตข่าวอัปเดตน้ำ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ อัน เดี๋ยวเฮาก็ค่อยมาเบิ่ง สาวเสริมก็ถือว่า คือว่านาบ่ได้ไถบ่ได้หยัง ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วเนี่ยพี่น้อง นาไม่ได้ไถนะคะ นาคือนาแบบเนี้ย จั่งซี้ล่ะ เกี่ยวนาปีออกละ เพิ่นไก่เฟืองตายแล้วมันก็เป่งน้ำอัดเนาะค่ะ
แล้วก็หว่าน
พออัดแล้วก็หว่านเลย ก็ถือว่าได้เป็นเม็ดเป็นข้าวปานนี้ก็ถือว่าดีอยู่ ไฮ่ที่เฮาดูดหั่นก็สิงามกว่าหมู่ เพราะว่ามันเป็นไฮ่หนองเนาะค่ะ ไฮ่นาต่ำ ทางนั้นเพิ่นก็ลอก ทางนี้เพิ่นก็ลอกอีก นาเฮาก็เลยสูงกว่าหมู่ ก็เลยได้ดูดน้ำดูแน่ ค่าใช้จ่ายก็เลยเพิ่มขึ้นค่ะ จากค่าน้ำมัน ถ้าผู้ใดเฮ็ดนาปัง นาไฮ่ นาหนอง นาหลุบจั่งซี้ บ่ค่อยได้ดูดน้ำจั่งซี้ค่ะ ต้นทุนมันก็บ่หลาย เพราะว่าดูดเทื่อเดียวแล้วมันก็อยู่เนาะ น้ำอยู่จั่งซี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ มื้อนี้รับไปมาเป็นเจ้ค่ะ เจ้ขายข้าว <laughs> มาแต่ยามขายข้าว คือจั่งอันหยังก็ คือจั่งเพิ่นว่าติ ยามหว่านยามหยังบ่ค่อยเห็น มาแต่ยามขายข้าวพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ